สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่คนที่เกิดราศีกุมลัคนากุม เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงให้กับคุณ ในช่วงเดือนมกราคม 2566 นี้นะคะ เราอธิษฐานให้อ่านได้ทั้งคนที่เกิด ราศีกุม และลัคนากุมนะคะ ของเราอ่านแบบไทยเนอะคนที่เกิดราศีกุมคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 14 มีนาคมนะคะ มาดูกันใบแรกของคุณเป็น Page of Cup Page of Cup เป็นลักษณะของคนที่ เด็กถือถ้วยเนาะ เหมือนช่วงนี้คุณ เป็นคนที่มีจิตใจดีเนาะเป็นคนอบอ้อมอารีคุณปกติแล้วคุณเป็นคนที่แบบใจดีมีน้ำใจเนาะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่เข้าใจถึงความรู้สึกนึกคิดของคนอื่น ในช่วงนี้ งานมันจะราบรื่นขึ้นนะคะงานราบรื่น ธุรกิจบางอย่างที่คิดเอาไว้เหมือนว่าคุณจะได้เริ่มต้นได้ทำอะไรใหม่ๆ มันเป็นช่วงแบบปีใหม่การเริ่มต้นใหม่งานใหม่สิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะ ทุกอย่างที่คุณรับผิดชอบมันอาจจะเป็นช่วงเวลาแบบว่า ได้ทำโปรเจกต์ใหม่เป็นช่วงเวลาที่ต้องรับผิดชอบงานใหม่โครงการใหม่แต่ทุกอย่างมันจะทำได้ดีแต่ที่ต้องให้ระวังคือความรอบคอบความละเอียดความรอบคอบในเรื่องของงานนะคะถ้าเป็นในเรื่องของการเงินเนี่ย Page of Cup เขาจะบ่งบอกว่าคุณมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะในช่วงนี้โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับ บริวารบุตรหลานลูกหลานคนที่อายุน้อยกว่าแต่มันก็ไม่ได้ทำให้แบบเดือดร้อนอะไรประมาณแบบมากมายแบบนั้นเนาะ ถ้าในเรื่องของการเงินเนาะเขาบอกว่าอย่าตามใจตัวเองมากจนเกินไปบางคนอาจจะแบบเห็นอะไรก็อยากได้ช้อปปิ้งเป็นช่วงของการซื้อของขวัญให้ตัวเองเยอะไปหมดเลยช่วงนี้จนแบบให้ระวังเรื่อง เงินจะมีปัญหาในอนาคตเนาะ Page of Cup เขาบอกว่าคุณกำลังจะได้รับข่าวดี ข่าวดีอาจจะเป็นโชคลาภที่มาจากบริวารบุตรหลานหรือคนที่มีอายุน้อยกว่าในบ้านเราอะเนาะคนโสด ไพ่เพจ ไพ่ถ้วยพูดผิดไพ่ถ้วยเป็นลักษณะของ ความรัก ความใจดีมีน้ำใจความอบอ้อมอารีสิ่งดีๆความโชคดีที่คุณกำลังจะได้รับในช่วงนี้นะคนโสดคุณมีเกณฑ์ที่จะได้พูดคุยเริ่มต้นสานสัมพันธ์กับใครบางคนแต่ว่ามันจะเป็นแค่การเริ่มต้นการได้ศึกษาได้เรียนรู้กันเท่านั้นเนาะอนาคตมันต้องดูกันอีกทีไม่รู้ว่าคุณจะได้แบบว่าไปต่อในระยะยาวหรือเปล่าเนาะแต่ว่ามีเกณฑ์ที่คุณกำลังจะได้ ศึกษาดูใจกับใครบางคนหรือมีใครบางคนกำลังจะเข้ามาเนาะในชีวิตคุณนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพเนี่ย สุขภาพต้อง ดูแลตนเอง ดูแลสุขภาพของตนเองอย่างจริงจังแล้วนะ ช่วงนี้เหมือนช่วงที่ผ่านมาคุณปล่อยปละละเลยในเรื่องของสุขภาพของคุณมายาวนานมาก มันเลยทำให้แบบเหมือนคุณสะสม เนี่ย สะสมการนอนไม่หลับ นอนดึก ขอโทษ สะสมการนอนดึก สะสมไปเรื่อยๆ มันทำให้สุขภาพร่างกายของคุณแบบ แย่ เพราะว่าบางทีการนอนดึกมันทำให้ร่างกายมันไม่ได้หลั่ง growth hormone เนอะ growth hormone คือ มันจะหลั่งมาเพื่อซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ มันจะหลั่งมาประมาณเวลา 4 ทุ่มถึงเที่ยงคืน ถ้าเราเลยเวลานี้ไป มันก็ได้แค่การนอนเท่านั้น แต่ร่างกายมันไม่ได้ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ในระยะยาวพอเราไม่ได้พักผ่อน ไม่ได้ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ร่างกายเราก็จะ เกิดอะไรเรียกว่าอะไรภูมิคุ้มกันตกแล้วมันก็จะเกิดโรคได้ง่ายเนาะเนี่ย ใบที่2ของคุณคือ Page of Pentacles นะคะ Page of Pentacles เขาบอกว่า คุณกำลังจะได้รับข้อมูลข่าวสารในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของการลงทุน ในเรื่องของการเรียนรู้เนี่ย อย่างใบแรกเขาบอกว่าคุณกำลังจะได้ ไปรับโปรเจกต์ใหม่ ทำงานใหม่อะไรต่างๆเนาะ เนี่ย พอเราได้ไปรับโปรเจกต์ใหม่แล้ว เราก็ต้องได้ไปศึกษาได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง หรือมันเป็นงานเป็นโครงการที่คุณคิดเอาไว้สักพักหนึ่งแล้วว่าคุณอยากทำเนี่ย ตอนนี้คุณกำลังจะได้เรียนรู้ในสิ่งนั้นเนาะ ถ้าเป็นในเรื่องของงานเนาะ Seven of Wands งานของคุณ ช่วงเนี้ยต้นปีมาเนี้ยงานกำลังจะหนัก งานกำลังจะเหนื่อย แต่ว่าเขาอยากให้คุณใช้ความรู้ความสามารถใช้ความอึด ใช้ความอดทน ใช้ความมุมานะ ความพยายามของคุณในการทำงานมันจะผ่านไปได้ แต่อยากให้คุณแบบว่าเอาความสามารถของคุณออกมาให้เต็มที่นะ คุณจะผ่านมันไปได้นะ ช่วงนี้เหมือนแบบคุณจะต้องต่อสู้ ต้องแข่งขันกับคู่แข่ง กับเพื่อนร่วมงาน หรือสร้างเขาเรียกว่าอะไร ทำให้คนได้เห็นว่าเราอะมีศักยภาพในการทำงาน เขาอยากให้คุณแบบมุ่งมั่นตั้งใจทำงานให้เต็มที่เนาะ ในเรื่องของการ เก้าดาบ เก้าดาบมันจะเป็นในลักษณะของการอดหลับอดนอน นอนไม่เป็นเวลา คิดมาก คิดเยอะจนไม่ได้หลับไม่ได้นอน หรือบางทีมันอาจจะมีปัญหาที่ค้างค้างใจคุณ ทำให้คุณแบบ ไม่ได้พักผ่อน ไม่ได้พักผ่อน ไม่ได้นอนหลับให้เป็นเวลา คือมันคิดมากจนมันนอนไม่หลับอะเนาะ บางทีเนาะ หรือบางคน ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอก แต่ติดโซเชียล ติดซีรีส์ ไม่ได้นอนเนาะ ในการไม่ได้นอนของคุณน่ะ มันทำให้ผลที่ตามมาคือปัญหาในเรื่องสุขภาพนะคะ ต้องระวังเนาะ ไพ่ใบที่ 5 ของคุณจะเป็น The Moon The Moon The Moon มันจะเป็นลักษณะที่กลางคืนเนาะ กลางคืนคลุมเครือไม่ชัดเจน วิตกกังวล นอยน้อยใจ เหมือนช่วงนี้คุณมีเรื่องให้คิดมาก คิดเยอะ คิดวิตก ไม่รู้จะทำยังไงดี หรือบางคนอาจจะ ไม่ได้คิดมาก แต่ว่าเป็นคนที่ชอบทำอะไรในช่วงเวลากลางคืน กลางคืนของคุณจะแบบ สมองจะปลอดโปร่งกว่าคนอื่น หรือคนที่ทำงานในลักษณะงาน ผับบาร์ธุรกิจกลางคืนเนี่ยมันเป็นลักษณะแบบนั้นเนาะ ใบต่อไปของคุณ สองดาบ สองดาบมันเป็นลักษณะอะไรที่ โลเล โลเลไม่มั่นใจ ไม่รู้จะตัดสินใจทางไหนดี เหมือนมีปัญหาสองอย่าง งานสองงานทางสองทางมาให้คุณเลือก แต่คุณยังเลือกไม่ได้ในช่วงนี้เนาะ ไม่รู้ว่าจะ ไปซ้ายหรือไปขวาดี ไม่รู้จะตัดสินใจว่า ทำยังไงมันถึงจะถูกต้องที่สุด มันเป็นช่วงของการคิดการตัดสินใจในเรื่องของการโลเลอยู่เนาะ ไพ่ใบที่ 7 ของคุณได้ 10 เหรียญ Ten of Pentacles เนาะ Ten of Pentacles บอกว่าคุณกำลังจะมีโชค มีลาภ มีฐานะการเงินที่มั่นคงขึ้น เงินจะมีเป็นกอบเป็นกำ บางคนอาจจะได้เงินมาจากมรดกทรัพย์สินที่ดิน บรรพบุรุษมอบให้ ปู่ย่าตายายทิ้งเอาไว้ให้ เป็นแบบเงินก้อนใหญ่นะ มันเป็นแบบ10เหรียญเลยเนาะ หรือใครบางคนอาจจะกำลังจะ เป็นช่วงเวลาของการได้อยู่กับ เขาเรียกว่า ครอบครัว พ่อแม่ พี่น้อง ลูกหลาน ปู่ย่าตายาย คือเป็นครอบครัวใหญ่ ได้สังสรรค์ ได้เจอ ได้พูดคุย ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันในช่วงนี้ มันเป็นลักษณะของความอบอุ่น ความเป็นมิตร มิตรภาพไมตรีของครอบครัวใหญ่ที่คุณกำลังจะได้รับในช่วงนี้เนาะ ใบต่อไปของคุณมันเป็น อะไรนะ <laughs> นึกไม่ออก ไพ่ใบที่ 8 ของคุณเป็น The Emperor เนาะ The Emperor เป็นลักษณะของไพ่ประจำราศีเมษนะคะ เป็นลักษณะของคนที่มุ่งมั่นตั้งใจทำงานเด็ดเดี่ยว นิ่ง เป็นคนลักษณะหน้านิ่ง หน้าดุ หน้าตึง เป็นลักษณะของคนที่เป็นลักษณะของผู้บริหาร คนที่มียศ เป็นทหาร เป็นตำรวจ เป็นแบบคนยศใหญ่ หรือในช่วงนี้คุณอาจจะกำลัง อยู่ในช่วงของการทำงาน การทำงานของคุณเนี่ยเขาบอกว่าคุณกำลังจะได้ขยับขยายเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คืองานมันจะดี งานมันจะมั่นคง การเงินก็มั่นคง มันเป็นลักษณะของ Emperor เป็นลักษณะของ ราชาเนาะ ราชาการ มีกินเหลือกินเหลือเก็บ มีสุขภาพที่แข็งแรง ถ้าคุณเจ็บป่วยอยู่ คุณจะได้เจอหนทางการรักษาที่แตกต่างไปจากเดิม ได้เจอหมอที่เป็นหมอเฉพาะทาง ได้เข้าไปสู่วิธีการรักษาทางใหม่ที่จะทำให้แบบว่าคุณหายจากอาการเจ็บป่วยที่คุณเป็นอยู่เนี่ยเนาะ เนี่ยใครที่เจ็บป่วยนอนไม่หลับ เนี่ย คุณจะได้เจอวิธีการหนทางรักษาเนาะ ในเรื่องของความรัก ในเรื่องของความรัก ใครบางคนอาจจะได้เจอกับคนที่อายุมากกว่าก็ได้เนาะ มากกว่าเป็น10ปีเลยล่ะ เขาเป็นคนที่ อาจจะเข้ามา จาก ความ ที่เขาเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่กว่าเรา เข้ามาดูแล เข้ามา เขาเรียกว่า เหมือนเป็นผู้ใหญ่ในครอบครัวที่จะเข้ามาดูแลเราประมาณนั้นเนาะ ไพ่ใบที่8 เอ้ย ไพ่ใบที่9 ใบที่10เนาะ คุณได้ Eight of Wands Eight of Wands เป็นลักษณะไพ่1ไม้เนาะ เป็นลักษณะของการที่คุณกำลังจะได้ไปเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ โดยเฉพาะในเรื่องงาน ไพ่ Eight of Wands เป็นลักษณะของคนที่เกิดธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็ได้นะคะ นี่เป็นลักษณะของคนที่เกิดราศีเมษเนาะ คุณก็เหมือนว่าคุณกำลังจะคิดได้ คิดนวัตกรรมอะไรใหม่ๆ ในเรื่องของงานได้ เป็นการเริ่มต้นโปรเจกต์ เริ่มต้นการใช้ชีวิตใหม่ เริ่มต้นที่ทำงานใหม่ เหมือนแบบว่า มันจะมีอะไรสักอย่างที่แบบทำให้คุณได้ไปศึกษา ได้ไปเรียนรู้ ได้ไปเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ งานใหม่ ชีวิตใหม่กำลังจะเริ่มต้นเนาะ แต่ว่าไพ่ใบที่10 ใบสรุปของคุณเนี่ย คุณได้ Five of Cups Five of Cups มันเป็นลักษณะของคนที่ยังยึดติดอะไรอาวรณ์อยู่กับเรื่องเก่า สิ่งเก่า โดยเฉพาะในเรื่องของความรักที่มันล้มมันพังไปแล้วเนี่ยมันล้มไป3ถ้วยแล้ว แต่คุณก็ยังยืนไว้อะไรให้กับมัน ยังคิด ยังย้อน ยังคิด ยังนึกถึงอยู่นั่นแหละ ทั้งๆที่จริงๆแล้วมันมี2ถ้วย มันมีสิ่งดีๆอยู่ข้างหลังคุณนะ แต่คุณไม่หันกลับไปมอง คุณยังมัวแต่คิดถึงอดีตอยู่ เขาบอกว่าให้คุณเลิกคิดถึงอดีตได้แล้วนะ ให้แล้วก็มองกลับไปที่สิ่งที่ดีกว่า จริงๆแล้วไพ่ถ้วยมันเป็นลักษณะ ของอะไรที่เป็นความอบอุ่น เป็นความมิตรภาพ เป็นไมตรี ที่มันอยู่ข้างหลังคุณอีก2ถ้วยเนี้ย มันมีอยู่นะ แต่คุณไม่หันกลับไปมองเนาะ เลิกคิด เลิกเศร้า เลิกกังวล เลิกวิตกได้แล้วนะ เพราะว่าชีวิตคุณมันกำลังจะดีขึ้นเนาะ มันกำลังจะ มีงานใหม่ๆให้ทำ มีเรื่องใหม่ๆให้เราได้คิด ได้เรียนรู้ ได้ออกไปสู่โลกกว้าง ได้ออกไปสู่ความสำเร็จนะ ในตอนนี้นะคะ เนี่ยเงินก็กำลังจะมีเยอะด้วย มีเป็นขั้นเป็น ระดับเศรษฐีเลย มันเป็น10เหรียญ มันหมายถึงความ มั่งคั่ง มั่นคงในเรื่องของงานด้วยนะ ได้ในเรื่องของเงินด้วยนะเนี่ย เงินโชคลาภ เงินก้อนใหญ่กำลังจะเข้ามาหาคุณนะ โอเคนะคะ ราศีกุมภ์ ลัคนากุมภ์ เดือนมกราคมเราอ่านให้ประมาณนี้ เราขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ใครที่เพิ่งเข้ามาชมใหม่ เรารบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ ช่วยกดติดตามช่อง Magic Tarot by Kitty ให้เราด้วยนะ ใครที่อ่านแล้วฟังแล้วถูกใจ ฟังแล้วชอบ อยากจะช่วยไปกดแตงคือเป็นปุ่มขอบคุณที่อยู่ใต้คลิปก็สามารถทำได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ Magic Tarot by Kitty ค่ะ